เอามาเลยทุกคน มื้อนี้ฉันเลี้ยงนะ ฉันจองมาแล้ว ใครอยากกินอะไรเนี่ย สั่งได้เลยนะ นั่งเลย อ้าว ซี ไม่เจอกันนานเนี่ย ตอนนี้เธอเป็นเด็กเสิร์ฟอยู่ที่นี่เหรอฮะ
ถ้าฉันไม่หย่ากับคุณ ฉันก็คงไม่รู้ว่าชีวิตของฉันเนี่ย จะได้ดีขนาดนี้
แม่ม่ายอย่างเธอเนี่ย มีใครเขาเอาด้วยเหรอ
ที่รักครับ
ฉันขอแนะนำนะ นี่พี่คิว สามีของฉัน
สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ
ที่รักคะ ที่รักเอาของฝากเนี่ยแจกเพื่อนๆให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้จ้ะ นี่ครับ นี่ครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ ซีสามีของเธอนี่สปอร์ตจริงๆเลยนะ
อ๋อ ที่แท้ เธอก็ตกถังข้าวสารนี่เอง วาสนาดีจริงๆเลยนะเธอเนี่ย ว่าแต่ว่าชีวิตที่อาศัยคนอื่นเขาหายใจแบบเนี้ย มันจะมีความสุขเหรอ
ซีเขาเป็นคนที่สวยแล้วก็เก่งมากๆเลยนะครับ การที่ผมได้ซีเป็นภรรยาเนี่ย ถือว่าเป็นบุญวาสนาของผมเลยจริงๆบริษัทของผมอยู่ได้ทุกวันนี้เนี่ยก็เพราะซีเลยนะครับ ชีวิตที่มีความสุขแบบนี้เนี่ย ผมเชื่อว่าคงไม่มีใครไม่ต้องการหรอกนะครับ
สุดท้ายก็เป็นแค่ผู้ชายกลัวเมียทำให้ผู้ชายคนหนึ่งขายหน้าจริงๆเลยนะ
นี่คุณ นี่มันยุคไหนสมัยไหนกันแล้ว คุณยังมีความคิดล้าหลังแบบนี้เหรอครับ ยุคนี้เนี่ยต้องเชื่อฟังภรรยา ชีวิตถึงจะเจริญนะที่รักกลับมาแล้วครับ
กลับมาแล้วเหรอคะ
อ้าวกลับมาแล้วจ้ะ
ทานน้ำเย็นๆก่อนนะคะ
โอเคจ้ามา
เอ๊ะไหนคุณบอกว่าวันนี้คุณประชุมกับลูกค้าไม่ใช่เหรอคะทำไมถึงกลับมาเร็วจัง
ก็ประชุมเสร็จแล้วแหละ แต่ว่าพวกเขาเนี่ยจะไปกันต่อ ผมก็เลยแอบหนีกลับมาก่อนดีกว่า เพราะว่าอยากมาหาคุณไงมาอยู่กับคุณ
อืมน่ารักที่สุดเลย
แป๊บนึงนะ ฮัลโหลครับคุณฟู่ คุณฟู่จะเซ็นสัญญาพรุ่งนี้เลยเหรอครับ ได้ครับคุณฟู่ครับเดี๋ยวผมจัดการให้เลยครับ ขอบคุณครับ
คุณนี่เก่งจังเลยนะคะ ดีใจด้วย
ขอบคุณคุณเช่นกันนะ เพราะคำแนะนำของคุณครั้งนี้เนี่ย เลยทำให้เกิดการเซ็นสัญญา ยอดขายของบริษัทผมเนี่ยเลยถล่มทลายขนาดนี้เลย คุณเนี่ยเป็นผู้นำโชคของผมจริงๆ
คุณก็พูดเกินไป จริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ฉันหรอกค่ะ มันอยู่ที่คุณภาพสินค้าของคุณต่างหาก
ถ้างั้น เราไปหาอะไรกินฉลองกันดีกว่าดีไหม
ค่ะ
ไป อย่าไปเปลี่ยนชุดดีกว่าเนาะ
โอ้ยฉันบอกว่าฉันยังดื่มไม่ไหวแล้วอ่ะเธอให้ฉันดื่มอีกทำไมเนี่ยฮะ
โอ้ยหนักก็หนัก
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ใครเนี่ยเอ้า
นี่ มาคุยงานอะ ทำไมต้องใกล้ชิดกันขนาดนี้ด้วยล่ะคะ
ก็ฉันทำเพื่องานไงแล้วก็ทำเพื่อเธอด้วยเธอรู้ไหมฮะ
ไปกันละ แล้วนี่ คุณจะให้ฉันมาเป็นเพื่อนทำไมอะ
มาทำไมงั้นเหรอฮะ ไม่โทรมาเวลานี้ปล่อยคนนี้เนี่ยจับแรงหนาเว้ย ใครโทรมาเวลานี้วะเนี่ย ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณนิวัฒน์ โปรเจกต์ที่จะเซ็นสัญญาพรุ่งนี้ขอเลื่อนไปแบบไม่มีกำหนดนะครับ
ฮะ เลื่อนไปไม่มีกำหนด เอ้า มันเลื่อนไม่ได้นะเว้ย มันเลื่อนอะไรตอนนี้เนี่ยโอ้โห เธอรู้ไหม ที่ฉันเสียงานนี้ไปเนี่ยเพราะเธอคนเดียวเลยถ้าฉันไม่มีเธอเนี่ยป่านนี้ฉันสบายไปนานแล้ว ถอยไปเลย ถอยมั้ง ฉันอุตส่าห์เห็นมันเป็นเพื่อนรักฉันนะ ฉันก็เลยมอบงานนี้ให้มันน่ะ ดูดิมันมาโกงฉันเนี่ย
ไม่เป็นไรนะคะ ดื่มน้ำเย็นๆก่อนค่ะ ฉันว่าเรายังมีโปรเจกต์อื่นอีกนะคะ เราก็แค่ทำให้ดีที่สุด น่าจะชดเชยส่วนที่ขาดได้
ถูกโกงไปขนาดเนี้ยจะชดเชยยังไงฮะ ทำไมเธอไม่เตือนฉันตั้งแต่แรก
แต่ ฉันก็เตือนคุณแล้วนะคะแต่คุณบอกว่าเขาเป็นเพื่อนคุณตั้งแต่สมัยเด็ก แล้วก็เลยไม่อยากให้ฉันยุ่ง
เธอเป็นผู้หญิงเธอจะเข้าใจอะไรฮะ มาพูดตอนนี้มันได้ประโยชน์อะไรขึ้นมา เสียเวลาคุยกับเธอเนี่ย เป็นไงทุกคน ฉันบอกแล้วว่าร้านนี้อร่อย เดี๋ยวมื้อนี้เนี่ย ฉันเลี้ยงเอง
คุณเนี่ยสปอร์ตจริงๆเลยนะ
แบบนี้สิ ถึงเรียกว่าลูกผู้ชายตัวจริง
น้องคะ เดี๋ยวผู้ชายท่านเนี้ยเขาเป็นคนจ่ายเงินทั้งหมดนะ
ครับเจ้านาย สวัสดีครับคุณลูกค้า ไม่ทราบว่าคุณลูกค้าสะดวกชำระเงินในรูปแบบไหนครับ
ผ่อนจ่ายได้ไหมครับ เฮ้ย ฉันไม่น่าให้เมียของฉันเนี่ย ดูแลเงินเลย พวกเธอรู้ไหมว่าเงินเดือนเดือนหนึ่งของฉันเนี่ยตั้งเท่าไหร่ ดูสิ เมียฉันใช้เงินหมดอีกแล้วเนี่ย ฮัลโหลครับพ่อ
ฮัลโหล คุณ แกรู้อะไรไหมตอนเนี้ย เจ้าหน้าที่จากธนาคารเขามาหาพ่อที่บ้าน แล้วก็บอกว่า บ้านหลังนี้ แล้วก็เงินในบัญชีของแกทั้งหมด ถูกถอนไปและบ้านก็ถูกขายไปหมดแล้ว
ฮะ ขายบ้านไปแล้วเหรอพ่อ
แกมีเมียภาษาอะไรวะเนี่ย
แล้ว
เดี๋ยวมื้อเนี้ยฉันเลี้ยงเอง ไว้ครั้งหน้าเนี่ย เราค่อยนัดกันอีกนะ ได้ค่ะ บ๊ายบาย คุณไปได้ละ
เร็วหน่อยสิ
แล้วน่ะ ก็นั่นสิ
สมัยนี้ คนอะไรก็มี
โอเค
เออ ได้เลยเหมือน
พี่ฟู่
ว่ามาสิ ทำไมถึงต้องให้พี่แกล้งเป็นแฟนด้วย
ก็เพราะว่าถ้าเกิดว่าฉันไม่มีแฟนกลับบ้านไปด้วยเนี่ย พ่อก็จะแนะนำผู้ชายให้ฉัน แล้วก็เร่งให้ฉันแต่งงานนะสิ
พี่อุตส่าห์ดีใจ คิดว่า จะยอมตกลงเป็นแฟนพี่สิ
ขอโทษนะ คือ พี่เป็นถึงท่านประธานบริษัทใหญ่โตอ่ะ ต้องมาแกล้งเป็นแฟนฉันอีก ยังไงฉันรบกวนพี่ด้วยนะ
ไม่เป็นไรหรอก แต่อย่าลืมเลี้ยงข้าวด้วยนะ
ได้สิ งั้นรีบไปกันเถอะ
สวัสดีครับคุณลุง ผมเป็นแฟนของซีครับ
เอาเข้ามา
คุณอย่าไปใส่ใจพ่อฉันเลยนะคะ พ่อฉันก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ
อ้าวหนูลูก
สวัสดีครับ ค่อยเดี๋ยวนะ
พาหลานมาหาพ่อสิมามามานั่งก่อนลูกนั่งก่อน
เอ๊ะ สองคนที่เราเห็นเมื่อกี้นี้นี่
น้องชายกับน้องสะใภ้ฉันเองอะค่ะ
คุณ รถใหม่เป็นไง ขับดีไหม แล้วนั่งสบายไหม แล้วขับชินหรือยัง
ของพ่อรถใหม่เนี่ยขับดีอย่างนี้เลยพ่อ เนี่ยน้องดาวอ่ะก็นั่งสบายมากเลยครับ
ขุนซื้อรถเมื่อไหร่เหรอ
แกรีบไปทำกับข้าวเลย เผื่อลูกสะใภ้ฉันหิว
ค่ะพ่อ
งั้นเดี๋ยวผมช่วยซีครับ
เอากินเยอะๆนะลูก นี่มีแต่ของที่ลูกชอบทั้งนั้นเลย น่าเชื่ออะไร
ผมเชื่อฟัวครับคุณลุง
เขาทำงานอะไร
คือ
เอออยู่อู่ซ่อมรถค่ะพ่อ
พี่หาแฟนทั้งทีเนี่ยหาแฟนเป็นช่างซ่อมรถเนี่ยนะ
พวกคนจน
พ่อครับ ไม่ใช่ผู้ชายทุกคนเนี่ยจะเก่งเหมือนลูกชายพ่อนะครับ
ใช่คุณลูกพ่อเก่งที่สุดอยู่แล้ว แล้วตอนนี้ ยังทำงานเป็นผู้จัดการแผนกซ่อมบำรุงบริษัท PNK Group อนาคตไกลแน่ๆ
พ่อคะ จริงๆแล้ว ที่หนูมาหาพ่อวันนี้ หนูมีเรื่องจะคุยกับพ่อค่ะ ที่ผ่านมา หนูโอนเงินเดือนของหนูเข้าบัญชีของพ่อ ถ้าคำนวณดูแล้วก็จะประมาณ500,000 บาท หนูอยากซื้อรถค่ะ
แกเป็นผู้หญิง แกจะซื้อรถทำไมเดี๋ยวนี้การเดินทางสะดวกสบายรถแดงรถสองแถวรถตุ๊กตุ๊กรถไฟฟ้าสะดวกจะตาย
นั่นน่ะสิพี่นี่สิ้นเปลืองจริงๆเลย
พ่อคะ แต่หนูต้องตื่นเช้าเพื่อต่อรถไปทำงานนะคะ ถ้าเกิดว่าหนูมีรถมันก็จะประหยัดเวลามากขึ้นนะคะพ่อ
พี่ก็ตื่นเช้าอีกหน่อยเซ
แกเป็นผู้หญิงแกยิ่งต้องขยันให้มาก
เย็นเนี้ย รบกวนพ่อโอนเงินให้หนูด้วยนะคะ
ถ้าได้เขายืมไปหมดแล้ว
พ่อให้ใครยืมคะ
ฉันใช้ไปหมดแล้วเงิน ฉันเอาเงินไปซื้อรถให้น้องชายแก ทำไมอ่ะ เป็นพี่สาวแล้วซื้อรถให้น้องชายไม่ได้เหรอ
พ่อคะ เงินนั่นน่ะ มันเงินน้ำพักน้ำแรงของหนู ที่หนูเก็บมาตั้งเวลา4 ปี พ่อเอาเงินของหนูไปซื้อรถให้น้องได้ไงคะ
นี่พี่จะเสียงดังทำไมเนี่ยฮะพี่รู้ไหมว่ากว่าพ่อจะเลี้ยงพี่โตมาเนี่ยพ่อเสียเงินไปเท่าไหร่แล้ว
แกรู้ไหม ก่อนน้องแกจะได้ทำงานดีๆจนเป็นหน้าเป็นตาของคนในครอบครัว น้องต้องทุ่มเทเท่าไหร่ น้องเขาทำงานตำแหน่งนี้มันจำเป็นต้องมีรถสักคัน แล้วอีกอย่าง น้องสะใภ้แกกำลังตั้งท้อง เวลาไปไหนมาไหนจะได้สะดวกและก็ปลอดภัย
แต่ยังไงเนี่ย ก็ไม่ควรเอาเงินคนอื่นไปซื้อรถนะครับ
นี่มันเป็นเรื่องภายในครอบครัวเราไม่เกี่ยวกับแกซะหน่อยอย่าเสือก
พอได้ละ ให้ยืมก็ได้ แต่คุณต้องเซ็นสัญญากู้ยืมเงินให้พี่
โอ๊ย ปวดท้องมากเลยค่ะ ปวดมากเลยค่ะ
ลูกสะใภ้เป็นไรอะ
ที่รักที่รักเป็นไรไหมอะพี่สี่เป็นเพราะพี่สี่นั่นแหละแค่ซื้อรถให้น้องเนี่ยจำเป็นต้องเสียงดังขนาดนี้ไหมดูสิลูกในท้องจะตกใจหมดแล้ว
ปวดมากเลยค่ะ
นี่ฉันยังไม่ได้ว่าอะไรเลยนะ
แกหุบปากไปเลยนะ ถ้าหลานฉันเป็นอะไรไป ฉันไม่ปล่อยแกไว้แน่
คุณไม่เป็นไรใช่ไหม แฟนนายปวดท้องก็รีบไปหาหมอสิ มันเกี่ยวอะไรกับซีอ่ะ
ไม่เกี่ยวได้ไงก็เพราะพี่ซีนั่นแหละทำให้เมียฉันตกใจจนปวดท้องแบบเนี้ย
ช่างเถอะสัญญากู้ยืมเงินอะไม่ต้องเขียนละ
ฉันรู้สึกดีขึ้นแล้วค่ะ
พ่อครับ ผมกับดาวเรามีแผนว่าจะซื้อบ้านใหม่สักหลังครับ
ก็ดีนะลูก
แต่ว่าผมเพิ่งเลื่อนตำแหน่งได้ไม่นานแถมดาวยังมาท้องอีก ผมยังมีเงินไม่มากพอครับ
เราต้องการเงินเท่าไหร่ลูก
เงินดาวแค่1,500,000ค่ะ ส่วนที่เหลือเราสองคนจะผ่อนต่อเองค่ะ
1.5 ล้านเลยเหรอ
พ่อคะ บ้านที่เราอยู่ตอนนี้มันหลังเล็กเกินไป อีกอย่างเราก็กำลังจะมีลูก ก็เลยอยากได้บ้านที่หลังใหญ่ขึ้นค่ะ
เงิน1,500,000แล้วพ่อจะไปหามาจากไหนอะลูก
หนูได้เช็คเว็บไซต์ขายบ้านดูแล้วนะคะพ่อว่าบ้านหลังนี้มีมูลค่าหลายล้านเลยนะคะ ถ้าพ่อขายบ้านหลังนี้แล้วเอาเงินไปซื้อบ้านหลังใหม่ให้เราพ่อก็ยังจะมีเงินเหลือไปเช่าคอนโดอยู่ได้นะคะ
แต่พ่อ
พ่อไม่ต้องเป็นห่วงนะครับผม เราสองคนเนี่ยทำเพื่อหลานของพ่อนะครับ
งั้นก็ได้ลูก
ขอบคุณมากเลยนะคะพ่อ
พ่อคะ หนูไม่เห็นด้วยนะคะ บ้านหลังนี้เป็นบ้านของพ่อ พ่อจะขายทำไมคะ
บ้านหลังนี้มันเป็นบ้านของฉัน ฉันจะขายหรือไม่ขายมันก็เป็นเรื่องของฉัน
พ่อคะ แต่พ่อขายบ้านหลังนี้ไม่ได้จริงๆนะคะ
พี่คะ ฉันรู้นะคะว่าพี่อยากได้บ้านหลังนี้ แต่ตอนนี้พ่อก็ยังมีชีวิตอยู่นะคะ พี่อย่าเพิ่งคิดที่จะฮุบสมบัติของพ่อสิ พี่คิดแบบเนี้ยเท่ากับการแช่งพ่อเลยนะคะ
นี่ ฉันไม่เคยคิดแบบนั้นเลยสักนิด
นางซี นี่แกคิดแบบนี้เหรอ ฉันไม่น่ามีลูกเนรคุณแบบแกเลย
พอได้แล้วครับ นี่พวกคุณทำเกินไปแล้วนะครับ
เกินไปเหรอ คนที่เกินไปคือนางซีต่างหากอ๋อแล้วนายเป็นใคร มายุ่งอะไรในเรื่องครอบครัวฉัน
เรื่องภายในครอบครัวนั่นแหละครับ นี่พวกคุณเคยเห็นซีเป็นคนในครอบครัวบ้างไหมครับ ในสายตาคุณลุงเนี่ยก็มีแต่ลูกชายเท่านั้นแหละครับ
ขุนมันเป็นน้อง นางซีเป็นพี่มันก็ต้องยอมน้องสิ
นั่นน่ะสิ หมายความว่าคนที่เกิดก่อนมีความผิดอย่างนั้นเลยครับ ถ้าซีไม่ใช่พี่ แต่ซีเป็นน้อง ซีจะต้องยอมไหม
ก็ถ้าขุนมันเกิดก่อน มันก็ไม่มีนางซีหรอก
พ่อคะ นี่พ่อพูดอะไรคะ
ที่แท้ คุณลุงก็เป็นคนลำเอียง รักลูกชายมากกว่าลูกสาว
ก็พี่ซีเป็นผู้หญิงอะยังไงแต่งงานไปก็ต้องออกบ้านไปอยู่กับผู้ชายคนอื่น แต่ลูกในท้องของเมียฉันเนี่ยเป็นผู้สืบสกุลของบ้านเราเลยนะ
เหรอ นายแน่ใจเหรอว่า เมียนายท้องจริงอะ
พี่พูดอะไรของพี่
ผมพูดความจริงไง ผมเห็นคุณน่ะเอาท้องปลอมใส่เข้าไปในเสื้อแฟนคุณน่ะ
จริงเหรอลูกสะใภ้
พ่อคะ มันพูดไปเรื่อยค่ะ มันไม่ใช่เรื่องจริงนะคะ
ใช่ครับพ่อ ลูกในท้องของดาวเนี่ยเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของตระกูลเรานะครับ เฮ้ย
นี่เธอทำอะไรของเธอออกไปนะ นี่เธอเอาท้องปลอมมาหลอกพ่อฉันอย่างนั้นเหรอ
พ่อครับ
พ่อคะ พ่อ พ่อคะ
แกไปให้พ้นเลยนะ สมใจแกแล้วล่ะสิ หลานฉันก็ไม่มีแล้ว ถ้าฉันรู้ว่าเรื่องมันจะเยอะขนาดนี้ ฉันไม่เลี้ยงแกมาหรอก
พ่อคะ ตั้งแต่เล็กจนโตอ่ะ พ่อก็รักขุนมากกว่าหนู แล้วตอนเนี้ย ขนาดพ่อรู้ว่าน้องเนี่ยเอาท้องปลอมมาหลอกพ่อ พ่อยังเลือกที่จะเข้าข้างน้อง แล้วพ่อยังมาโทษหนูอีก ได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าคนในบ้านนี้ไม่มีใครรักหนู หนูไปก็ได้ค่ะ อ๋อ แล้วเงินเนี่ย อย่าลืมเอามาคืนด้วยนะ พอถ้าไม่คืนเนี่ย เจอกันที่ศาลได้เลย
พ่อครับ พ่อช่วยผมด้วยนะครับ
เออ จะฟ้องก็ฟ้องสิวะ ฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่าคนเป็นพ่อจะใช้เงินลูกไม่ได้ คุณ ไม่ต้องกลัวลูก พ่อจะหาทนายดีๆมาช่วยลูกเอง
ได้สิ พอดีบริษัทผมเนี่ยมีทนายเป็นร้อย ผมมีเวลามากพอที่จะสู้คดีกับพวกคุณ
ช่างซ่อมรถกระจอกกระจอกอย่างแกเนี่ยนะ กล้าพูดเนาะ
มีทีมทนายด้วย
ออกจากบ้านนี้ไปได้แล้ว บ้านนี้ไม่ต้อนรับพวกแกสองคน
บ้านหลังเนี้ย ฉันก็ไม่อยากอยู่หรอก แต่ก่อนจะไป ฉันอยากจะบอกแกว่า บริษัทที่แกทำงานอยู่เนี่ย เป็นบริษัทของพี่ฟู่
แกเหรอ เจ้าของบริษัท PNK Group
ถ้าคุณยังไม่ให้เกียรติพี่สาวคุณแล้วก็ ผมจะไล่คุณออก
แกบอกว่าแกเป็นเจ้าของบริษัท PNK Group เนี่ย สมองแกมีปัญหาหรือเปล่า
ได้
ฮัลโหล สวัสดีครับหัวหน้า
คุณขุน คุณกล้ามีเรื่องกับท่านประธานได้ยังไง พรุ่งนี้คุณไม่ต้องมาทำงานแล้วนะ คุณโดนไล่ออก
คุณคือท่านประธานจริงๆด้วยอะ
ซีลูก แฟนซีรวยออกขนาดนี้ ซีคงไม่แคร์เงินแค่นี้หรอกนะลูกนะ
เรื่องเงินอ่ะ ผมไม่แคร์หรอก ผมแคร์แค่ซีคนเดียว ขอให้โชคดีนะ